แล้วยังไงฮะเพราะมันไม่เสียภาษีมันเลยผิดกฎหมายใช่หรือไม่ยังไง
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้ถูกกฎหมายได้หรือเปล่าเหมือนท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่ออกมาพูด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะบอกเอ๊ะจะผลักดันให้เป็นถูกกฎหมายไปเลย
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับว่าไขข้อข้องใจ บุหรี่ไฟฟ้านะครับกับคุณกายสวิทย์ครับ
ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นอย่างคุณสกายนะหนุ่มสิงคโปร์บอกว่าเอ๊ะผิดกฎหมายด้วยเหรอประเทศไทยก็เห็นขายกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ครับ
ใครๆก็ถือดูดกันแบบนี้นะครับถือสูบกันผิดกฎหมายนะใครที่ครอบครองเนี่ยสมมติว่ามีใครพกบุหรี่ไฟฟ้าโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีเลยนะ
ฮะ
อืม
แล้วทำยังไงต่อทีนี้ถ้าเกิดว่าอ้าวฉันก็มีลูกหลานฉันก็มีอยู่เหมือนกันบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
แล้วหลังจากที่จะทำยังไงดีในเมื่อมันผิดกฎหมายวันนี้มีคำแนะนำมาฝากกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนานะครับเป็นประเด็นที่คนในสังคมพูดถึงกันเยอะมากเลยจริงๆนะครับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าว่าเอ๊ะมันผิดกฎหมายด้วยหรือเพราะเห็นใครๆก็ใช้กันเยอะมากเลยผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายแล้วโทษก็หนักด้วยเหมือนกันวันนี้เราจะมาอธิบายแบบชัดๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ครอบครองผู้นำเข้าผู้ขายล้วนแล้วผิดกฎหมายหมดเลยวันนี้จะมาสร้างความเข้าใจกันนะครับจะแบ่งหลักๆเป็น3หัวข้อด้วยกันครับหัวข้อแรกก็คือคนขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีความผิดนะครับเพราะว่ามีคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับห้ามขายหรือห้ามให้บริการสินค้าบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าหรือตัวยาบารากูตัวยาบุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่ได้ครับผิดกฎหมายคุณผู้ชมมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 600,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนี่คือกรณีคนขายบุหรี่ไฟฟ้าโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 600,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ หัวข้อที่2ครับ คนที่นำเข้าล่ะ เป็นคนนำเข้ามาเลยนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าจากต่างประเทศก็มีความผิดเหมือนกันเป็นความผิดตามประกาศกระทรวงพาณิชย์ครับโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับเป็นเงิน5เท่าของราคาสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับครับยังไม่พอเท่านั้นยังมีความผิดตามพรบศุลกากรอีกโทษจำคุกไม่เกิน10ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือ หัวข้อของคนที่นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าโทษหนักเลยจริงๆอ่ะขยับเข้ามาใกล้ตัวเราหน่อยหัวข้อที่3ครับหัวข้อสุดท้ายคนที่ครอบครองผมว่านี่เป็นส่วนใหญ่ของคนในประเทศเลยใครที่มีบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดนะครับมีความผิดฐานช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใด พูดง่ายๆคือใครที่มีบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดตรงนี้ด้วยเหมือนกันโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับเป็นเงิน4เท่าของราคาสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับครับโทษหนักเลยนะครับใครที่ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าตำรวจจับได้เลยนะน่าจะต้องเรื่องของการดำเนินคดีติดคุกไม่เกิน5ปีครับทีนี้พอถามต่อว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าครอบครอง
ฮะ
เราจะทำยังไงดีครับก็มีคำแนะนำด้วยเหมือนกันจากทนายรณรงค์แก้วเพชรครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าเอาอย่างเงี้ย หลังจากนี้จะทำยังไงดีคือกลัวแล้วไงว่าตอนนี้ตำรวจก็เอาจริงเอาจังเป็นข่าวใหญ่ด้วย
อ่า
เออ
ฮะ
ที่ผ่านมาก็แล้วไปวันนี้มองไปข้างหน้าดีกว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่มีอยู่
ค่ะ
ฮะ
จะทำยังไงดีทนายแนะนำหน่อยครับ
ยังไงฮะ
ไอ้ช่วงหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยสู้ให้กับลูกความเรา แล้วก็ทนายหลายคนก็สู้มาในแนวเดียวกันว่าเนี่ยเขาไม่ได้รู้ว่ามันมีประกาศ เขาไม่รู้ว่ามันเป็นการกระทำความผิดเขารับฝากไว้ แต่กฎหมายเขาบอกแต่ว่าศาลฎีกาเขาบอกว่า อ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะมันเป็นประกาศที่ลงในราชกิจจานุเบกษา เพราะงั้นใครที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ณวันนี้คำแนะนำสุดท้ายนะ คือให้ทิ้ง เพราะถ้าตำรวจเจอคือโดนจับครับ โทษจำคุก 5 ปี ปรับ 4 เท่าของราคาสินค้าพร้อมภาษี ไอ้ช่วงหนึ่งเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะอ้างว่าไม่รู้ข้อกฎหมายไม่รู้
ค่ะ
ครับ
จริงๆว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นผิดกฎหมายเนี่ยนะครับซึ่งทางทนายรณรงค์ก็บอกด้วยนะครับว่าเนี่ยก็มีศาลฎีกาออกมาแล้วจะไปอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้เนี่ยนะครับส่วนเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเองเมื่อคืนนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ค่ะ
เนี่ยก็โพสต์ผ่านเพจด้วยเหมือนกันก็พูดเรื่องสิ่งผิดกฎหมายหลายเรื่องเลยหนึ่งในนั้นพูดถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าด้วยคุณชูวิทย์มองว่ายังไงบ้างไปฟังกันครับ
อืม อืม
ในสังคมไทยทุกวันนี้คุณดูแล้วกันเอาเรื่องแค่ บุหรี่ไฟฟ้า มันดัดจริตแค่ไหน คือมันขายกันอยู่ทั่วไปแม้กระทั่งข้างโรงพักห้วยขวาง แต่คุณก็ไล่จับ คนสูบบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งที่ตำรวจก็สูบใครๆก็สูบแต่คุณก็ดัดจริตไปจับ ถ้าคุณจับจริงคุณทำเหมือนกับประเทศสิงคโปร์สิครับคุณต้องไม่มีขาย นี่คุณทั้งคนขายคุณก็เก็บเงินตำรวจก็เก็บเงินคนขายไอ้คนดูดคุณก็จะเก็บเขาเพราะคุณดูด มันเป็นสังคมของการปิ้นปล้น
นี่โอ้โหชัดเจนตรงไปตรงมานะคนก็บอกเอ๊ะสังคมไทยมันดูอีหลักอีเหลื่อจริงๆนะในเมื่อผิดกฎหมายเอาต้นทางทำไมมีร้านขายเต็มไปหมดเลย
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็ไม่รู้นี่ว่าผิดกฎหมายก็เห็นกันขายเหมือนกับเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายไปแล้วนะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็มีความพยายามผลักดันเหมือนกันนะที่ผ่านมากัญชาเองก็ถือว่าไม่ได้เป็นสารเสพติดแล้วใช่ไหมครับส่วนเรื่องบุหรี่
อืม ฮะ ครับ
ค่ะ
ไฟฟ้าเองที่ผ่านมาก็มีความพยายามของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES เหมือนกันนะครับก็พยายามที่จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อผลักดันให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายด้วยนะครับ
อ่า
นี่มีคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเขาบอกว่ารู้แล้วทำไมบุหรี่ไฟฟ้าถึงผิดกฎหมาย
บอกว่า เพราะ
คุณชาเย็นไม่เย็นชาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าถ้าถูกกฎหมายก็ไถเงินไม่ได้นะสิ
อุ้ย
อุ้ย
ก็อย่างที่คุณชูวิทย์ก็พูดถูกนะก็ทำให้มันผิดกฎหมายอย่างเช่นสิงคโปร์เอาจริงเอาจังถ้าย้อนกลับไปประมาณสัก
ค่ะ
20-30 ปีที่แล้วเนี่ย เขาโทษเขาบอกเลยนะว่าเคี้ยวหมากฝรั่งหมากฝรั่งขายหมากฝรั่งเนี่ยผิดกฎหมายเพราะมันมีเด็กมือบอนนะตอนนั้นนะเอาหมากฝรั่งเนี่ยไปติดไว้กับไอ้รถประตูรถไฟฟ้าปรากฏมันทำสร้างความเดือดร้อน
อืม อ่าค่ะ
ครับ
เขาเลยแบนเลยและผิดกฎหมายห้ามมีหมากฝรั่งในประเทศสิงคโปร์
แล้วเอาจริงเอาจังด้วย
อืม
เนี่ยเขาถึงบอกไงอย่างที่คุณชูวิทย์ถ้าสมมติผิดกฎหมายคุณก็ทำให้เอาจริงเอาจังสิ
บังคับเข้มงวด
ค่ะ
โอ้โหแหมคนคอมเมนต์เข้ามานี่เดือดนะ
ดูแลตัวเอง ทำทุกอย่างให้ถูกต้องดีกว่าตอนนี้นะ
ค่ะใช่ เยอะมาก
ใช่ครับโอเคครับขอบคุณมากครับคุณ
ขอบคุณมาก
ค่
กายครับ
ครับสวัสดีครับ
ะอ่ะ